ตัวเนี่ยมันก็มีกระแส
แฟนๆมารอค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจเนาะพี่โต๊กเมื่อกี้ตอนแรกอยากจะร้องไห้เพราะว่าก่อนที่จะมีวันที่เราเปิดตัวเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวเรื่องเราหากินกับเด็กๆเยอะเหลือเกินจนเรารู้สึกเสียใจและท้อใจอ่ะแต่พอมาถึงแล้วแฟนคลับก็มาบอกว่าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคือเราพยายามจะอธิบายว่าไอ้ photobook เนี่ยมันคือภาพรวบรวมที่เราไปถ่ายจากที่ต่างๆเบื้องหลังแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเก็บไว้คนเดียวก็เห็นแก่ตัวไปใช่เสียดายเราก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกๆคนด้วย
เบื้องหลัง ใช่ ก็เหมือนเวลาที่เราไปไหนแล้วเราเห็นอะไรสวยๆเราก็ลง Facebook ลง
อืม
Instagram โชว์ให้คนอื่นดูมันเป็นการแชร์เนาะใช
ใช่แต่คราวนี้ทุกคนจะได้หนังสือเนี่ยกลับไปที่บ้านเองและที่สำคัญ่คือหนังสือพิมพ์มาอย่างดีและราคาก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ที่สำคัญพอขายได้แล้วเนี่ยรายได้เราก็จะให้
่ ใช ช่วยการกุศล
ช่วยการกุศลทั้งหมดราชประชานุเคราะห์คือเราพยายามจะเลือกโครงการที่ใกล้เคียงกับละครของเราและราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็คือใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าไปช่วยเหลือเกษตรกรและช่วยเหลือนักเรียนที่อยากจะเรียนแต่ไม่มีทุนทรัพย์
ป้าแจ๋วคะวันนี้ได้เจอแฟนคลับของณเดชน์และก็ยาย่าด้วย ได้ปรับความเข้าใจอะไรได้คุยอะไรกับใครแฟนคลับบ้างหรือยังคะ
ไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรเลยเพราะ
มีเรื่องอะไรเหรอ มีเรื่องอะไรกับใครเหรอ
ไม่มีจริงๆแล้วจะบอกว่าแฟนคลับทุกคนดีแล้วมาให้กำลังใจเข้าใจทุกคนพี่คิดว่ามีเฉพาะที่เกรียนๆมันก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับที่ที่อยู่ข้างนอกจริงๆอ่ะคือคือคือไม่อาจจะ
ฮะ อย่าไปว่าเขา
อาจจะเป็นแฟนคลับที่อยู่ใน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 ไซเบอร์ในอะไรเท่านี้เองซึ่งเราก็ไม่เห็นตัวแต่ว่าแฟนคลับที่มาจริงๆวันนี้น่ารักมากและยิ่งอย่างอย่างน้องที่มาประมูลเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างล่างฟังแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะเขาบอกว่าเขากลับมามาช่วยแผ่นดินน่ะ
โอ้ยน่ารักมาก
รู้สึกไงบ้างที่ว่ามันยังมีบางส่วนที่ยังแบบแอนตี้เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แคร์
จะถามว่าแคร์หรือไม่แคร์มันคงไม่ใช่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ทำของพี่แล้วพี่รู้ตัวเองว่าพี่ทำอะไรแล้วพี่คิดว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้ตัวเราเองอยู่เพราะฉะนั้นใครจะว่าอะไรถ้าเราหนักแน่นกับตัวเราเองเรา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 ก็จะมีจิตใจที่อะไรอะผ่องใสอะ
ภาษาพุทธเขาบอกว่าใครว่าอะไรถ้าเราไม่รับไว้ก็ไม่ใช่เรา
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ใช่เราเราก็ไม่ต้องเกิดความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นให้อภัยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเนาะ
ถูกต้อง
จริงๆ
อยากจะบอกแฟนคลับในส่วนเล็กๆไหมครับ
ไม่ไม่มีอะไรอยากจะบอกจะอยากจะบอกว่าดีใจมากที่วันนี้เห็นแฟนคลับมาแล้วเวลาเราบอกอะไรแฟนคลับก็เชื่อทุกอย่างเช่นใกล้เวทีมากไปเวทีมันจะพังเราก็บอกให้เขาถอยไปเขาก็ยินดีถอยหรือว่าเขาจะช่วยเหลือกันประมูลรูปเขาก็ยินดีหรือแม้กระทั่งรูปที่เขาอยากได้ถูกขายไปแล้วเขาก็บอกว่าอยากได้อีกแต่เราก็ไม่รู้ทำไงก็ไม่มีใครโวยวายอะไรแล้วก็หนังสือทุกคนก็ไม่ได้บอกเลยว่าเออมันแพงหรืออะไรแต่ทุกคนชื่นชมแล้วก็ชอบหนังสือแล้วก็เสื้อเนี่ยที่ทำมาเนี่ยเราบอกว่าเราขายเฉพาะแค่คนละสองตัวเผื่อว่าจะได้ทั่วถึงกันเขาก็ยินดีซื้อเป็นอย่างดีไม่มีใครมาต่อว่าอะไรเลย น่ารัก
หายเหนื่อยไหมคะเห็นอย่างนี้วันนี้
ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจแล้วดีใจที่ทุกคนเขารักน้องๆมากกันเนาะ
ใช่ใช่
ต่อจากนี้ถ้าทำละครเรื่องต่อไปนี่คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนคลับหรืออะไรไงอีกไหมระวังต้องระวัง
ไม่ต้องละครหรอกตอนนี้แค่ในบ้าน AF จะเอาใครออกสักคนเนี่ยก็ถูกถล่มเล็กน้อยแล้วแต่ว่าโชคดีที่ที่ที่ยังมีคนเข้าใจเพราะว่าก่อนที่เราจะคัดใครออกในในรอบที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับเราจะมีเหตุผลให้คนรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกให้เขาไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเข้ารอบต่อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความปรารถนาดีเรามีกับเด็กๆทุกคนเด็กๆที่อยู่กับเรา ยี่สิบสี่ คนตั้งแต่รอบออดิชั่นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับเขาแล้วเราอยากพัฒนาเขาให้เป็นศิลปินที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขายังดีไม่พอหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นศิลปินที่ดีเนี่ยเรายังไม่ปล่อยออกไปเด็ดขาด
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าทุกอย่างในโลกนี้คือเราไม่สามารถทำอะไรที่จะให้ถูกใจคนทั้งโลกได้นะคะมันมีทุกอย่างมันเป็นโลกธรรมแปดนะมีรักมีชอบมีเกลียดมีไม่ชอบมีขาวมีดำมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่มันมีของคู่กันอยู่ตลอดมีชอบมันก็ต้องมีไม่ชอบก็อย่างที่บอกอะนะทำใจเอาเป็นว่าให้เรารู้ว่ามีคนรักเรามากกว่าคนไม่รักเราแค่นี้เราก็ happy แล้วใช่ไหมคะอืม
แต่วันนี้เป็นวันที่บอกเลยบอกว่ามาถึงแล้วปลื้มใจคือทุกคนจะเห็นว่าชอบไปร้องไห้ใน เอ เอฟ ไม่ใช่หรอกอารมณ์นั้นน่ะมันมักจะมาอย่างอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ต้องพยายามฝืนใจไว้ว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันตื้นตันเหลือเกินเพราะว่าทุกคนเข้าใจพี่แหม่มเข้าใจพวกเราผิดว่าว่าว่าเราอยากจะมาหากินอะไรแบบนั้นแต่ความจริงแล้วว่าเรามีความรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อประเทศของเราเพื่อแผ่นดินข่องเราแล้วเราก็พยายามตั้งใจดีที่จะทำแต่ว่า
ใช
ก่อนหน้าที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยพอมันมีข่าวแล้วแบบ มันท้อใจเสียใจนิดหน่อยเรามีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่มาถามเราโดยตรง
ไม่เป็นไรดิฉันคอยแก้ให้ตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> ไปไหนดิฉันก็คอยแก้ให้ตลอดเวลาเพราะว่ารู้เรื่องตั้งแต่แรกว่าเราทำ photobook นี้ขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ตั้งแต่แรกเลยไงฮะเพราะฉะนั้นเวลาใครพูดใครถามไอ้จริงไหมเนี่ยก็คอยแก้ให้ตลอดเลยเนาะอืม
แล้วก่อนหน้านั้นก็จะ แล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีข่าวว่าทางช่องไม่รู้เรื่องอีกที่ที่ป้าแจ๋วกับพี่แหม่ม
จริงๆช่องรู้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าช่องรู้เมื่อเราได้วางแผน photobook เนี่ยเป็นรูปร่าง dummy แล้วนึกออกไหมครับถ้าภาษาหนังสือคือพอเราทำวางรูปแบบของของหนังสือไปตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเราก็ไปให้ผู้ใหญ่ที่ช่องดูแล้วผู้ใหญ่ก็แล้วก็โอเคและที่สำคัญคือ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้อีเวนต์วันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการตลาดถ้าไม่มีช่องเพราะเราติดต่อกับการตลาดแล้วคุยกันอยู่ตลอดเวลาเราคุยกันว่าเราจะทำอันนี้เพื่อเป็นการโปรโมชั่นไหมอันนี้คือความหวังดีต่อละครที่เราทำเรามีความรู้สึกว่าเราใช้เวลาไปตั้งหกเดือนเจ็ดเดือนถ้าทำละครแล้วออกมาเฉยๆโดยที่ไม่มีใครดูเนี่ยเราเสียดายเวลา
มันเหมือนอย่างนี้ไหมป้าแจ๋วเหมือนกันแบบว่าเวลาที่นักข่าวไปทำไอ้หนังสือเรื่องย่อมันก็จะมีอยู่ทุกเรื่องอ่ะเขาก็ไปทำกันไปทำกันเพียงแต่อันนี้ทำให้แตกต่างก็คือไม่มีเรื่องย่อไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นภาพสวยๆไง
ถูก และที่สำคัญคือ
เหมือนกันน่ะใช่ไหม
เราไม่ได้ทำหนังสือเล่มนี้เพื่อมาขายแข่งกับหนังสือเรื่องย่อ
เออใช
แต่เป็นค่วามทรงจำของผู้ทำละครเรื่องนี้เองที่อยากจะแชร์ให้กับแฟนๆที่คอยติดตามละครเรื่องนี้ พี่เคยมีของที่ระลึกเป็นหนังสือเหล่านี้จากละครเรื่องต่างๆจากหนังเรื่องต่างๆของฝรั่งเราก็ฝันว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีหนังสือแบบนี้เป็นของเราเองบ้างสักเล่มหนึ่งแล้ววันนี้ฝันนั้นมันก็เป็นความจริงโดยที่พี่แหม่มมาช่วยเราทำเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นพี่แหม่มเสียใจเราก็รู้สึก
ใช่ใช่ใช่
เสียใจไปด้วย
เหมือนพี่แหม่มบอกเข็ดเลยเข็ดแล้วไม่ทำอีก
ใช่
ใช่
แล้วอะไรเงี้ย
เห็นไหมล่ะแล้วก็เลยไม่มีอะไรดีๆออกมาให้ได้เห็นให้ได้เก็บไว้เป็นความทรงจำเลยใช่ป่ะ
ถูก
สวยงาม
ก็ดีใจอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไง
อ๋อ เขาก็เหนื่อยนะป้าแจ๋วก็เหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยมากเนาะแล้วพอโดนโดนกระทบอย่างนี้ป้าแจ๋วหนักแน่นนะไม่เป็นไรหรอกเรารู้ว่าเราทำดีเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะไปเบียดเบียนใครนะคะไม่มี
หายเหนื่อยไหมคะวันนี้ป้าแจ๋ว
ก็ดีดีขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าไม่รู้สิคนรอผลงานของเราซึ่งเราทำงานซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นผลงานที่ดูดูไม่ดีอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าความปรารถนาดีของเราคนอื่นเห็นเราก็พอใจแล้ว
ฝากละครสักนิดนึงไหมคะ
ก็ฝากว่าขอให้ดูละครธรณีนี้นี้ใครครองแบบที่ตัวละครมันเป็นอยากให้ได้ข้อคิดดีๆอย่าเปรียบเทียบอยากให้ข้อคิดดีๆทั้งหลายแหละที่ตัวละครที่พี่ตุ๊กซึ่งเล่นเป็นคุณย่าในเรื่องเนี่ยให้อยู่ตลอดเวลามันจะสอดแทรกอยู่ตลอดทั้งเรื่องและเนื่องจากข้อคิดเนี่ยเรากลัวว่ามันจะหายไปทั้งฝ่ายการตลาดก็เลยเสนอว่าจะมีข้อคิดของพี่ตุ๊กเนี่ยออกมาที่ท้ายเรื่องตลอดทุกครั้งเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก
ใช่ใช่อย่าเปรียบเทียบด้วย เป็นข้อคิดดีๆหมดเลย
หมดเลยก็
บางครั้งเวลาเราพูดไปเรายังโอ้โห แบบว่าเนาะเป็นพระราชดำรัสเป็นข้อคิดที่แบบว่า
ถูก
มันดีที่สุดอะถ้าเราถ้าเราน้อมรับมาปฏิบัติได้มันคือดีที่สุดสำหรับชีวิตอยู่แล้วอะค่ะ แล้วภูมิใจมากที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ถึงแม้ว่าใครจะว่าว่าพี่เนี่ยหน้าเด้งหรือว่าดูไม่เป็นคุณย่าก็ต้องขอโทษนะเพราะพี่เล่นเรื่องอื่นพี่ต้องเด้งอะพี่ก็ต้องมีโบทงโบท็อกบ้างอะใช่เปล่าเออว่าจะมาเขียนเป็นริ้วเป็นรอยมันก็ดูเป็นแมวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะให้ดูที่
ไม่เหมือน เรื่อง
acting แล้วกันนะคะอืม
ก็ขอฝากให้ดูละครเรื่องนี้อย่างมีความสุขทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ว่าจะดูที่ไหนจะดูด้วยหนวดกุ้งจะดูด้วยจานหรือดูด้วยอะไรก็ขอให้ดูอย่างมีความสุขกันแล้วกันครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
แจ๋วสู้ๆนะ
แถวโดนตลอดเลย
โดนหลายที
โธ่ เห็นไหมพอคนทำดีแล้วอย่างเงี้ยมันเสียใจเนาะ
ว่าวันนั้นที่เห็นพี่แบบ
เฮ้ยทำไมคนมันคิดกันอย่างนี้วะฉันน่ะอยากจะทะลุเข้าไปในจอเลยบอกว่าเฮ้ยแบบว่าสู้ๆเถียงเข้าไปเถียงเข้าไปเลยเถียงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันมันเราเรารู้สึกสงสารพี่แหม่ม
ลืมลืม
เมื่อกี้